บทที่8แม่วัวตัวโต แม่วัวตัวโตแม่วัวร้องมอมอ แม่วัวไม่กินน้ำแม่วัวไม่กินหญ้า แม่วัวตัวโตมอมอมอ แม่วัวร้องมอมอพ่อมีแม่วัวตัวโต แม่วัว ตัวโตให้นมดี กล้ากับแก้วดื่มนมวัว นมวัว ทำให้ ตัวโต แม่วัวไม่กินน้ำมาหนึ่งวัน แม่วัวไม่กินหญ้ามาหนึ่งวัน แม่วัวไม่ กินน้ำมา แม่วัวไม่กินน้ำแม่วัว ไม่กินน้ำ
อืม
แม่วัวไม่กิน น้ำแม่วัวไม่กินน้ำไม่กินหญ้าแม่วัวก็ให้นมไม่พอ พ่อกล้าบอก พ่อกล้า กับแก้วมาดูแม่วัวตัวโต กล้าว่าทำไมแม่วัวไม่กินน้ำ แก้วว่าทำไม แม่วัวไม่กินหญ้าพ่อว่า ให้แม่วัวกินยาแม่วัวก็จะกินน้ำกินหญ้าได้ กล้าว่า กล้าวออีกงอวิงไม้โทวิ่ง
ไม้อะไรคะ วออีงอวิงไม้อะไร
กล้าวิ่ง
ไม้เอกค่ะไม่ใช่ไม้โท
กล้าวิ่งไปหาแม่ให้ หายาให้แม่บัวกิน กล้ากับแก้วช่วยพ่อให้ แม่วัวกินยา แม่วัวได้กินยาแม่วัวก็กินน้ำได้แม่วัวก็กินหญ้าได้ แม่วัวก็ให้นมพอ กล้ากับแก้วมีนมวัวดื่ม กล้า กับแก้วก็พอใจ จบ
อ่านสิ
คำใหม่ในบทเรียน ตัว ทำไม พอ พอใจ โม ยา กินดื่มนม นมวัว น้ำ แม่วัวรอ
รอรอ
ร้อ
รอ
ร้อง
รอไม้โท
ร้อง วัน วิ่ง หญ้า หนึ่ง
พอนออึนอนหนึ่งไม้เอกหนึ่ง
หนึ่ง แบบฝึก กอ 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 อ อานอ ฝึกอ่าน แบบฝึกอ่าน สระอัว อ่านว่าอัว สระ อ อ่านว่าอ สระอิ อ่านว่าอิ สระเอ อ่านว่าเอ กจด อ่าน
ยาก พอยออะ ยอพยัญ
พัด พยานชนะ
Yes.
กจดตบปอ ข ฉ ถสหงชยทนผฟมยรลว อ่านสระ
อ่านอะไรคะ
อ่าน
สะ
สะ
กอดอกด
กด คำและ แจกลูก ตออัวตัวบออัวบัวงออัวงัวมออัวมัวรออัวรัวบออัวหออัวหัว กกจจจตบ บอบ
ปอ
บอบงงททนนพพมมยร ยอยรอรอขอขอสอสอหอหอรออิริชออิชิมออิมิสออิซิ
สออี
สิ ตออิติบออิบิ
หมดยังคะ
หมด
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
เหลือแค่หน้านี้ เกกอเอเกชอเอเชทอย
ซอซอ
ซอยเซทอยเทขอเอเคชอเอเชหอเอเหจะ จะยาติ เฮ เฉ บัวตัว วัว หัว กมพ ข ใบ ตก กบัว ตาขอ มะระกอมะละกอ มีตอ กอบัว หัววัว ตา มัว หัว ดี ดีจอ รีรอขอมา พาดู ถูตัว ขาขอ
ตา
ตาขอมาละกอ อ่าน
สรเออมอ
เสริม เรียม
อ่านเสริม
รออิมอริบ
อ่านเสริมบอโอทอบท
บทเรียน ไปขอนมวัว อาจะดื่มนมวัว อาไปขอนมวัวกับตา ตาว่าตาไม่มีนมวัว วัวในนามีน้ำนม ตาพาอาไปในนา พอดีวัวกินหญ้า วัวกินน้ำ อามาในนา วัวไม่พอใจอาวัววิ่งมาหาอา อาไม่รีรอ อาวิ่งมาหาตา ตาว่าวัวดุ ตาก็ไม่รีรอ ตาพาอาวิ่ง ตากับอาวิ่งมาบ้าน อาว่าวัวดุ วัวไม่ให้นม ตาว่าอาก็ไม่มีนมดื่ม นมวัวดื่ม ทำไมวัวดุไม่ให้นมอา จบ วัวขอกินหญ้า วัวรอ
รอ ร้องไม่โทร้อง
วัวร้องมอมอ วัวขอกินหญ้า พ่อแม่ไปนา หาหญ้าให้
หายาก
หาหญ้ามาให้วัวกิน หญ้าพอ แม่พ่อดีใจ แม่วัวโตไว วัวให้นมดี
โอ
จบ
จบนะคะ
จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอเค ดีใจไหมคะ?